บิสมิลลาฮิรเราะห์มานิรเราะฮีม อัสสลามุอะลัยกุม วะเราะมะตุลลอฮิ วะบะเราะกาตุฮ์ สลามค่ะนักเรียนชั้นป สาม ที่น่ารักทุกๆคนนะคะ วันนี้ครูต้องขอมาอัพด้วยนะที่เลื่อนเวลาการสอนวิชาภาษาไทยไปนะคะ เนื่องจากมีปัญหาเรื่องการอัดวิดีโอนิดนึงนะคะนักเรียน ดังนั้นครูขอแก้สถานการณ์ตอนนี้ไปก่อนนะคะ เรียนแบบไม่เห็นหน้าครูก่อนนะ อ่ะ วันนี้วันพุธแล้วเรา จะเรียนหน่วยการเรียนรู้ที่สี่เหมือนเดิมนะคะ เรื่องมาตรากก กด กล และกบนะคะ มีตัวสะกดหลายตัวอ่า ส่วนตรงนี้ในหน้าที่สามสิบหกในแบบฝึกหัดของนักเรียนนะ ตรงนี้ครูจะให้นักเรียนไปฝึกอ่านกับผู้ปกครองนะคะ อ่านให้คล่องเลย แล้วก็ เมื่ออ่านคล่องแล้วให้ผู้ปกให้ผู้ปกครองช่วยอัดวิดีโอส่งมาในแชทส่วนตัวของครูยานะคะ อ่าตรงนี้เลยอัดวิดีโอให้เห็นหน้าด้วยนะคะนักเรียน เพราะว่าครูจะได้รู้ว่านักเรียนนั้นอ่านได้คล่องจริงๆนะคะ ครูจะได้ดูปากนักเรียนด้วยดูฟังเสียงนักเรียนไปด้วยนะคะ ถ้าเรามาแบบอัดมาแต่เสียง บางทีครูไม่สามารถรู้เลยว่าวินาทีนั้นนักเรียนกำลังอ่านอยู่หรือเปล่านะคะ ดังนั้นอัดมาให้เห็นหน้านะ เดี๋ยวครูจะอ่านทีละคำให้นักเรียน ได้ฟังนะคะ นักเรียนดูตามลูกศรที่ครูชี้นะคะ เห็นไหมไม่รู้ลูกศรนี้อ่ะเห็นหรือเปล่าคะ อ่ะดูนะคะ ประมุขวิหก ยกเมฆเอกราช สุขภาพ คำนวณ ปฏิทิน เกียรติคร้าน จักรวาล สันนิษฐาน ไหวพริบ ปรารภ ปรารภนี้ก็คือการกล่าวคำขึ้นต้นนะคะ แบบฉบับ สับประงกอ่าสับประงกหมายถึงอาการหน้างุบลงเรื่อยๆเพราะว่าง่วงนอนนะคะ คำต่อไป อิสรภาพ พิชิต ปฏิเสธ ราษฎร อุทยาน อัตโนมัตินะคะ นักเรียนอ่านให้คล่องแล้วก็อย่าลืมอัดวิดีโอส่งครูยาด้วยนะ ครูรออยู่นะคะนักเรียน อ่า ส่วนในหน้านี้ในหน้าแบบฝึกหัดหน้าที่สี่สิบเดี๋ยวบางข้อครูจะเฉลยพร้อมๆกันเลยนะคะ ในหน้าที่สี่สิบทำพร้อมกับครูเลยนะ นักเรียนคนใดที่ยังไม่ได้หยิบหนังสือแบบฝึกหัดรีบเลยค่ะอ่ะ หยุดวิดีโอตอนนี้ก่อนแล้วก็วิ่งไปเอาแบบฝึกหัดมาเลยนะคะ อ่ะข้อที่หนึ่งข้อถามว่าคำที่มีตัวสะกดในมาตรากกคือข้อใด มาตรากกแสดงว่าเสียงตัวสะกดต้องเป็นกอไก่ อ่านออกเป็นกอไก่นะคะตัวสะกดนี้ ข้อที่หนึ่งกรน สองนาค สามค้องสี่ชาม นักเรียนคิดว่าข้อไหนเอ่ย ข้อที่หนึ่งกรนแสดงว่าอยู่ในแม่ กลไม่ใช่แล้วอ่าผิดนะคะข้อนี้ข้อที่สองนาคอยู่ในแม่ กก ข้อที่สามของอยู่ในแม่ กงข้อที่สี่ชามอยู่ในแม่กลม แสดงว่ามาตรากกแม่กกนี้ข้อที่ถูกต้องคือข้อที่สองคำว่านาคนั่นเองดังนั้นข้อที่สองถูกต้องนักเรียนเอาดินสอมาระบายในวงกลมนี้นะคะให้สวยงามเลยนะคะให้เต็มวงกลมเลยนะ อ่ะไปข้อที่สองต่อเลยค่ะ ข้อที่สองคำในมาตรากกที่ใช้คู่กับคำว่าขนมอ่าขนมอะไรนะที่มี แม่กกด้วยกันนะคะคือคำในข้อใด ดูสิขนมกล้วย ใช่ไหมคำว่ากล้วยเป็นแม่กกไหม ขนมครก ใช่ไหม ขนมต้ม ใช่หรือเปล่าขนมตาลใช่ไหมคะ อ่าข้อที่ถูกต้องคือข้อไหนเอ่ย ข้อที่หนึ่งขนมกล้วยอยู่ในแม่ อ่าอยู่ในแม่เกยผิด ข้อที่สองขนมครกอยู่ในแม่กกอ่าแสดงว่าข้อที่สองนี้ถูกต้องนะคะให้นักเรียนก็ระบายสีตรงนี้เลยนะอย่าไปทำในเลขด้านหน้านี้นะคะ อ่าระบายในช่องสี่เหลี่ยมที่เขาให้คำตอบมาแล้วนะคะ ต่อไปข้อที่สามข้อใดไม่มีตัวสะกดในมาตรากล อ่ามาตรากล หนึ่งแยบยน สองบุคคลสามไกวเปล สี่จลาจล ข้อไหนเอ่ยที่ไม่มีอ่านเป็นนอหนูสะกดเลย อ่านี่นักเรียนดูนะคะคำที่มีมาตรากลครูจะขีดเส้นสีแดงมาให้ แสดงว่าข้อไหนเอ่ยที่ไม่มีเส้นสีแดง ข้อที่สามไกวเปล ไกวเป็นแม่เกิลส่วนเปล อยู่ในแม่กอกาปลอเอเปลอยู่ในแม่กอกาไม่มีตัวสะกดนะคะดังนั้นข้อที่ไม่มีแม่กลนะคะคือข้อที่สาม และข้อที่สี่ข้อใดมีคำในมาตรากลมากที่สุด มาตรากลมากที่สุด หนึ่งคุณฝนเดินชนต้นไม้เมื่อวานซืน สอง น้ำหวานเป็นคนขยันหมั่นเพียร สามผลไม้สุกมีรสหวานชื่นใจจริงๆสี่เขาพบเพื่อนโดยบังเอิญที่หน้าธนาคาร อ่ามาดูข้อที่หนึ่งคุณฝนเดินชนต้นไม้เมื่อวานซืนมีกี่คำคะ อ่าแม่กล คำว่าคุณ คำว่าฝน คำว่าเดิน ชน ต้น วาน ซืนอ่ามีกี่คำคะ มีทั้งหมดเจ็ดคำด้วยกันนะคะข้อนี้ที่อ่านออกเสียงเป็นนอหนูสะกดมีเจ็ดคำด้วยกันนะคะข้อที่สองล่ะมีคำว่า หวาน เป็น คน ขยัน มัน เพรียนมีกี่คำคะ นับดูซิ มีหกคำด้วยกันนะคะ ข้อที่สาม คำว่า ผล คำว่าหวานคำว่าชื่นอยู่ในแม่กลนะคะมีทั้งหมดสามคำด้วยกันและข้อที่สี่คำว่าเพื่อน คำว่าเอิญและคำว่าคานมีสามคำเหมือนกันนะคะดังนั้นข้อที่มีแม่กลมากที่สุดคือข้อที่หนึ่งมีถึงเจ็ดคำเลยอ่ะระบายในวงกลมนี้นะคะ ข้อที่ห้าคำใดมีตัวสะกดในมาตรากลทั้งสองพยางค์ สองคำ มีทั้งแม่กลทั้งสองคำเลยอ่ะลองสะกดดูนะกุญแจ สูญหายโบราณจันเพ็ญอ่าข้อไหนที่ออกเสียงเป็นนอหนูสะกดทั้งสองคำนักเรียนไปทำเองนะคะ ข้อที่ห้าถึงข้อที่สิบนักเรียนไปทำเองนะคะ ข้อที่หกคำในข้อใดมีตัวสะกดแตกต่างกัน แสดงว่าทั้งสองคำ มันมีตัวสะกดไม่เหมือนกันดูซิข้อไหนข้อที่หนึ่งอึดอัด ถูกต้องไหมมีตัวสะกดเหมือนกันไหมคะอยู่ในแม่เดียวกันแสดงว่าไม่ใช่ข้อนี้วนเวียน อยู่ในแม่เดียวกันไหมแสดงว่าไม่ใช่ข้อที่สองข้อที่สามเหยียดหยาม อยู่ในแม่เดียวกันไหมตัวสะกด ไม่ใช่แสดงว่าข้อที่มีตัวสะกดแตกต่างกันคือข้อที่ สามทำได้เลยค่ะนักเรียนข้อที่สี่เอกแขนงก็กอไก่เหมือนกันนะคะ ข้อที่เจ็ดล่ะ คำในมาตรากบคำใดที่ใช้คู่กับข้าว ดังนั้นแม่กบอย่างเดียวนะคำที่มีตัวสะกดอ่านเป็นบอใบไม้อะดูซิอันไหนบอใบไม้เป็นตัวสะกดก็ตอบข้อนั้น ข้อที่แปดและข้อที่เก้าข้อที่สิบไปทำเองนะคะนักเรียนนิดนึงนิดเดียวเองครูสั่งการบ้าน สำหรับวันนี้ครูมีการบ้าน แค่สองเรื่องใช่ไหมคะอ่ะเดี๋ยวแป๊บนึงนะครูออกจากอันนี้นิดนึง มีการบ้าน